สบายดีเด้อจ้า สบายดีป้าลุงหมดทุกคนเด้อ และเอฟซีที่น่ารักเด้อ มื้อนี้คิงกะดังไฟนึ่งข้าว ว่าสิไปหาล้างถ้วยล้างจานเนาะ ตอนเช้า เฮ็ดคลิปไว้ให้แม่เฒ่ามอนก่อนนะ มาคิงก็สินอนไปล้างให้หมาก่อน ล้างให้มันสะอาดเนาะ หมามันก็มักกินสะอาดคือคนเฮา คิงก็ปัดขี้ตะไคร้เฮือนครัว อันนี้ก็หน่อไม้ส้ม แม่เฒ่ามอนมาเฮ็ดไว้เมื่อวานนี้ คิงก็สิอนามัยเช็ดแถวมื้อนี้แหละ ล้างถ้วยปัดกวาดทั้งนอกทั้งใน อันก็คือน้ำมวก คิงอันสิเอาไว้ให้แม่เฒ่ามอน แล้วมื้อหน้าตอนแลงกะสิเอาไว้อีก ไว้ใส่ถังสีนี่แหละ ลุงเอ้ย ใส่ถังสีไว้ ถังสี น้ำมวกเอาไว้อันเฮ็ดหน่อไม้ส้มหั้นนะ แม่เฒ่ามอนลาวสิใส่หน่อไม้ส้ม คิงเลยเก็บไว้ให้ใส่ถังนี่แหละ ล้างเรียบร้อยถังก็ได้ อันนี้คิงก็ตักน้ำใส่กระซามหลายๆ ให้มันเต็มๆ ล้างถ้วยจะได้สะอาดเนาะป้าลุงเนาะ ตักใส่เรื่อยๆ เรื่อยๆ น้ำก็เย็นสะอาดสะอ้าน อาบน้ำอยู่นอกก็ได้เด้อป้าลุงเอ้ย เพราะว่าคิงอันคล้องอ่างล้างไหตลอดทุกมื้อทุกมื้อ มื้อใดเป็นขี้ขุยก็คิงก็ตักล้างออกตลอดเลย น้ำโคตรเย็นโคตรคัก อาบน้ำก็หีดขี้ไคลก็สบาย ออกลวกๆ ลวกๆ เลยแหละป้าลุงเอ้ย ตักน้ำให้มันเต็มๆ ไว้ก็จะได้สะอาด มันก็สิมาล้างถ้วยเนาะบัดนี้ ล้างถ้วยถูๆๆ ไปแล้วบัดนี้ ชีวิตประจำวันของคิง ชีวิตทำทุกมื้อทุกมื้อนี้เนาะ อยู่กับคุณยายสองคน แล้วก็ลุงเบิร์ดอีกเป็นสามคน ล้างถ้วยล้างชาม ก็มีแต่คิงหั้นแหละเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยแม่เฒ่ามอน แล้วก็คิงกะ อันนี้ก็อากาศก็ฮ้อน บ่ค่อยมีลมปานใดเด้อป้าลุงเด้อ อากาศบ่ค่อยดี นอกจากอาบน้ำเย็นๆ ออกมานุ่งเสื้อแต่งหน้าแล้วจึงเย็น สวยๆ พู้นลมเพิ่นมานะ มื้อนี้ ล้างแล้วมันเฮาก็สิมาไล่เด้ ไล่แล้วก็ล้างทางพื้นนำเด้อ ล้างออก ทำความสะอาด ล้างเบิด ขิงเก็บมาล้างเบิด กะละมัง ถาดถาดมาทำความสะอาด หมาก็อยากกินสะอาด คนก็อยากกินสะอาดเนาะป้าลุงเนาะ ขิงก็เลยเก็บมาล้างทำความสะอาดให้เบิดซะ ก็จะได้สวยจะได้งามเหมือนคน ขี้เหงื่อมันหลายล่ะ ล้างถ้วยแล้วก็มาจูดขี้เหงื่อบัดนี้ บ่ได้จูดดนแล้วเด้ป้าลุงเอ้ย เห็นมันหลายขิงก็เลยมาจูด เก็บมาจูดให้มันเบิดทุกอัน มันแดดอะเด้ ฝนบ่ได้ตกคือแต่ก่อนแล้ว ต้องเก็บมาจูดให้หมดทุกอย่าง ลุกเป็นฟืนไฟคัก มันแห้งเด้ มันเลยไหม้คัก เดี๋ยวสิเอาทางในออกมาจูดนำ จูดขยะตอนเช้า ไหม้เบิดนี่ มาเบิ่งทางใน โอ้ ขาวขึ้นอายแหน่เด้อป้าลุงเด้อ จะหน่อยสิ จะหน่อยสวย ส่วนถาดอาหารหมา ขิงก็ทำความสะอาดเรียบร้อย ยังเรียบร้อยไปแล้ว เอาขี้เหงื่อไปถิ่มก่อน ขี้เหงื่อไปจูด โอ้ ลุกคักแท้วะ โอ้ มันแห้งเด้ มันเลยลุกคัก เพราะมีแต่ขี้เหงื่อแห้ง เดี๋ยวเก็บขี้เหงื่อนี่ไปจูดก่อน หกหลาย ขิงว่าขิงอันสิกวาดออก ฮื้อออกอยู่ได้ บ่ให้มันหกหม่องนี้หม่องเดียวหั้นนะ ขี้เหงื่อนี่มันหลาย เดี๋ยวสิไปถิ่มก่อน ขิงหั้นลงมาถิ่มอยู่นี่ เพราะว่าอยู่นั่นมันหลาย เลยมาถอกอยู่นี่ซะ เลยว่าสิอัน เก็บไปจูดซะ สิฮื้อออกซะอยู่นี่ กวาดออก บ่ให้มันหกอยู่หม่องเดียวเนาะ เก็บเอาไปจูด โอ้ ลุกโชยคักว่ะ ลุกแบบนี้แฮงดีแล้ว นี่ เดี๋ยวเราก็เอาใส่เลย บ่ให้มันหก จูดไปเลย ให้มันลุกโชยไปเลย อีกแล้ว ต้นมะม่วง มะม่วงกวนเพิ่นนี่นะ เฮ็ดเป็นปุ๋ยบ่อันนี้ เฮ็ดเป็นปุ๋ยแล้วสิกวดหัวโมมเข้าไป ปุ๋ยใส่ต้นไม้ หลังจากนั้นมันก็แห้งดอก บัดนี้คิงกะปัดตะคองน้ำที่คิงขุดไว้ 4 อาทิตย์ก่อนนั่น คิงกะปัดออก เพราะว่าขี้เหงื่อไม้ไผ่มันตกลงใส่ มันเกะกะทางน้ำไหลเนาะ ป้าลุงเนาะ ปัดกวาดออกให้มันสะอาด ให้น้ำมันไหลสะดวก ให้มันไหลสบาย เฮ็ดทางไหลทางพุ้นแหน่ แล้วก็ทางนี้นำ น้ำมันจึงบ่ท่วมหั้นนะ เพราะว่าทางน้ำเส้นตัวคิงเฮ็ดน้ำตะคองนี่ ลงไปนั่นมันมีต้นหมากพริก ต้นหมากพริกหกต้นเด้ มันขาดน้ำหลายมื้อแล้ว คิงก็เลยว่า เออ เฮ็ดน้ำตะคองให้มันไหลลงไปหดมันซะ เวลาเฮาล้างถ้วยล้างนั่นล้างนี่หั้นนะป้าลุง แล้วก็ปัดทำความสะอาดต้นไผ่ไม้ไผ่ ที่ใบมันแห้งแล้วก็เอาไปจูดไปเผา ทำความสะอาด แบบนี้แหละชีวิตประจำวันคิง บางมื้อก็เฮ็ด บางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ ทางนี้คิงก็ปัดกวาดทำความสะอาด ส่วนขี้เหงื่อ ตัวใบไม้แห้ง ไม้ไผ่แห้ง เอาไปใส่กองไฟเนาะ มื้อนี้อากาศก็ร้อน จากนั้นคิงก็ไปหาอาบน้ำแล้ว หลังจากเฮ็ดจากนี้แล้วก็ต่อๆ ไปนี่เนาะ คิงลืมเอานั่นแนวส้วนขี้เหงื่อ เลยเอาจกมันเป็นแนวส้วนแทน เอาไปถิ่มใส่เตาไฟจูดใส่ ทำความสะอาด อากาศโคตรร้อนเลยมื้อนี้ โคตรร้อนแฮง บัดนี้คิงกะสิมาโสยข้าวเนาะจ้ะเนาะ ข้าวสุกเรียบร้อย ฮ้อนอุ้งตุ้งเนาะป้าลุงเนาะ โสยข้าวใส่ติ๊บไว้ ฮ้อนๆ จักหน่อยก็แม่เฒ่าหมอนลาวก็สิลงมาเฮ็ดของอยู่ของกินลาว ถ่ายคลิปลาวเนาะ โสยข้าวไว้ก่อน เป่าให้มันฮ้อนๆ ให้มันเย็นๆ ก่อน ให้มันเย็นๆ แล้วจึงเอาข้าวใส่ติ๊บเนาะ เพื่อบ่ให้ข้าวชื้น ให้มันเย็นซะก่อน ข้าวมันเป็นอายควันอุ้งตุ้ง โสยข้าวโสยไปโสยมานี่แหละป้าลุงเอ้ย โสยแล้วคิงก็สิแยกออกบาดนี้ แยกออกแล้วก็แยกออกใส่สองติ๊บเนาะจ้ะ ใส่สองติ๊บ นี่ ใส่สองติ๊บ ติ๊บนั่น แล้วก็ติ๊บตัวเตี้ยๆ สั้นๆ นั่นเนาะป้าลุงเนาะ เฒ่าหมอน หลังจากแช่น้ำ บ่แม่น หน่อไม้ส้มคืนหนึ่ง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สิมาคั้นเอาแม่นบ่
เออ เฮาแช่น้ำเกลือคืนหนึ่งแล้วก็บีบน้ำอันนี้ออก ใส่นี่แหละ
น้ำเค็มๆ ออกแล้วเอาน้ำนอกใส่
เออ เอาอันน้ำมันเฮาหม่าข้าวนะใส่บัดนี้ มันก็เป็นไว นี่เฮาแช่น้ำเกลืออะไรมันก็สิจืด มันก็สิเป็นไว มันก็สิบ่ขมหั้นนะ เฮ็ดแบบนี้ มันบ่มีกระปุกน้อย ก็เลยใส่กระปุกใหญ่นี่แหละ ปีกายนี่มันเฮ็ดเต็มกระปุกอันนี้แหละ หักกะหมด หักกะหมดนี่แหละ
ใส่เกลือ
เฮาเอาน้ำหม่าข้าว เฮาหม่าข้าวเมื่อคืนนี่ เฮาก็เอาเมี้ยน มันเป็นไวเนาะ ใส่เกลือบัดนี้
ใส่เกลืออีก
ใส่เกลือเฮาก็สิใส่แบบบ่เอาเค็มพอเท่าใดดอก ใส่พอดีแหละ บ่เฮ็ดเค็มว่าซั่นซะ พอดี เพื่อใส่ให้มันแซ่บเข้าไปอีกก็คือใส่อันนี้อีกเด้อนี่ แม่หมอนสิใส่แป้งนัวนำเด้อ นี่ เพราะฉะนี้ได้รายการแม่หมอนเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ได้ยาก ส่ำนี้ โอเคแล้ว
สำหรับคลิปนี้ คิงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่ของแม่เฒ่าหมอนเด้อ